การละครั้งหนึ่ง นาวาเป็นเด็กชายวัยเจ็ดขวบผู้ช่างสงสัย คืนนี้เขานั่งอยู่บนเตียง โดยมีมูฟี่ แมวส้มขนฟูตัวโปรดนอนขดตัวอยู่ข้างๆ นาวากำลังอ่านหนังสือนิทานเก่าแก่หน้าปกหนัง ที่เพิ่งได้มาจากร้านขายของเก่า มันเป็นเรื่องราวของนักผจญภัยผู้กล้าหาญที่เดินทางเข้าไปในป่าลึกลับ เขาปิดหนังสือลงพร้อมถอนหายใจ มูฟี่เอ่ยฉันอยากจะผจญภัยจริง ๆ แบบนี้บ้างจังเลยนะ เขาพึมพำกับเจ้าเหมียว มูฟี่ส่งเสียงครางเบาๆ เหมือนจะเห็นด้วย แสงจันทร์ส่องผ่านหน้าต่างเข้ามาในห้อง เมื่อนาวาผล็อยหลับไป พร้อมกับวางหนังสือนิทานไว้บนอก ในช่วงเวลาที่โลกภายนอกเงียบสงัด อักขระโบราณบนปกหนังสือก็เริ่มเรืองแสงสีทองอ่อนๆ แสงนั้นค่อยๆไหลซึมออกมา โอบล้อมร่างของนาวาและมุฟฟี่ไว้อย่างนุ่มๆ เมื่อลืมตาขึ้นอีกครั้ง นาวาก็พบว่าตัวเองไม่ได้อยู่บนเตียงนอนแล้ว แต่กลับกำลังยืนอยู่กลางป่าใหญ่ ที่เต็มไปด้วยพืชพันธุ์แปลกตา ต้นไม้สูงใหญ่เสียดทันฟ้า มีเถาวัลย์เรืองแสงพันเกี่ยวไปมา และดอกไม้ก็มีสีสันสดใสอย่างที่ไม่เคยเห็นมาก่อน อากาศอบอวลไปด้วยกลิ่นดินและไอดินที่สดชื่น มุฟฟี่ ที่นี่ที่ไหนกัน นาวาพูดเสียงเบา มุฟฟี่เดินวนรอบตัวเขา กางเล็บยึดกับพื้นดินอย่างไม่คุ้นเคย ก่อนจะเงยหน้ามองไปรอบๆ ด้วยความตื่นตัว ทั้งสองไม่ได้ตัวเล็กลง แต่ทุกอย่างในป่าแห่งนี้ดูยิ่งใหญ่และน่าเกรงขามไปหมด นาวาตระหนักได้ว่าพวกเขาไม่ได้ฝัน แต่ได้หลุดเข้ามาในโลกของหนังสือนิทานเล่มนั้นจริง ๆ เราต้องหาทางกลับบ้านกันนะมูฟี่ เขากล่าว ทั้งสองเรื่องออกเดินไปตามทางเดินของสัตว์ป่า มูฟี่ใช้สัญชาตญาณของมันดมกลิ่นนำทาง ทั้งในที่นาวาคอยสังเกตสภาพแวดล้อมรอบตัว ไม่นานนัก นาวาก็เริ่มรู้สึกคอแห้ง มูฟี่ที่เดินนำหน้าไปครู่หนึ่ง ก็วิ่งกลับมาส่งเสียงร้องเรียกเบาๆ มันพาเขาเดินละเลาะไปจนเจอลำธารเล็กๆ ที่มีน้ำใสแจ๋วไหลริน นาวาก้มลงวักน้ำขึ้นมาดื่ม สดชื่นจังเลย มุฟฟี่ ขอบใจนะ เขาลูบหัวเจ้าแมวคู่ใจ มุฟฟี่เลียมือนาวาเบาๆ เป็นการตอบรับ ทันใดนั้น เสียงคำรามกึกก้องก็ดังขึ้นจากพุ่มไม้ใกล้ๆ เสียงนั้นทรงพลังจนผืนดินสั่นสะเทือนเบาๆ เสียงอะไรนะ มุฟฟี่ นาวากระซิบเสียงสั่น เขาอุ้มมุฟฟี่ขึ้นมากอดไว้แน่น หัวใจของพวกเขาทั้งคู่เต้นรัวด้วยความหวาดกลัว เพียงชั่วอึดใจ สิงโตตัวใหญ่สง่างามก็ก้าวออกมาจากหลังพุ่มไม้ มันมีแผงคอสีทองหนาทึบ ดวงตาสีอำพันจ้องมองมาที่พวกเขาอย่างประเมิน กลิ่นสาบของสัตว์ป่าลอยมาเตะจมูก นาวารู้ได้ทันทีว่านี่คืออันตรายที่แท้จริง วิ่ง นาวาร้องพร้อมกับออกตัววิ่งอย่างไม่คิดชีวิต มูฟี่กระโดดลงจากอ้อมแขนแล้ววิ่งเคียงข้างไปอย่างรวดเร็ว สิงโตไม่รอช้า มันกระโจนตามมาด้วยฝีเท้าที่หนักแน่นและรวดเร็ว นาวาเหลือบไปเห็นโพรงหินเล็กข้างเนินดิน จึงรีบพุ่งตัวเข้าไปพร้อมกับมูฟี่ พวกเขาซ่อนตัวอยู่ในความมืดของโพรงหิน ได้ยินเสียงลมหายใจฟึดฟัด และเสียงฝีเท้าของสิงโตเดินวนเวียนอยู่ด้านนอก นาวาตัวสั่นด้วยความกลัว แต่เขาก็รู้ว่าการซ่อนตัวอยู่เฉยๆคงไม่ช่วยอะไร เขาต้องใช้สติปัญญา มูฟี่ เราต้องหาวิธีทำให้มันตกใจ เขากระซิบเบาๆ นาวามองไปรอบๆในโพรงที่มืดสลัวแล้วคิดแผนการอย่างรวดเร็ว เขากระซิบแผนให้มูฟี่ฟัง จากนั้นหยิบก้อนหินขนาดพอดีมือขึ้นมาสองสามก้อน ส่วนมูฟี่ก็เตรียมพร้อมตามสัญชาตญาณนักล่าของมัน นาวารอจนสิงโตเดินเข้าไปใกล้ปากโพรงอีกฝั่งหนึ่ง แล้วเขาก็ขว้างก้อนหินไปกระทบกับผนังถ้ำด้านในสุดอย่างแรง แกร่ง เสียงก้อนหินกระทบกันดังก้องสะท้อนไปมาในโพรงแคบ ทำให้เกิดเสียงที่ดังผิดปกติ สิงโตสะดุ้งแล้วหันไปมองทางต้นเสียงด้วยความประหลาดใจ ในจังหวะเดียวกันนั้นเอง มูฟี่ก็ส่งเสียงขุฟูออกมาดังลั่นจากปากโพรงอีกฝั่งหนึ่ง สิงโตสับสนกับเสียงประหลาดที่มาจากทิศทางหนึ่ง และเสียงขู่ของสัตว์เล็กๆจากอีกทิศทางหนึ่ง มันคำรามอย่างหงุดหงิด อาจคิดว่าเหยื่อที่ยุ่งยากแบบนี้ไม่คุ้มค่าที่จะเสียเวลาด้วย มันจึงหันหลังและเดินหายเข้าไปในป่าลึก นาวาและมูฟลี่รอจนกว่าจะมั่นใจว่าปลอดภัยแล้ว จึงคลานออกมาจากโพรงหิน หัวใจของพวกเขายังคงเต้นไม่เป็นสับ แต่ก็เต็มไปด้วยความภาคภูมิใจ เราทำได้แล้ว มูฟี่ เราใช้สมองสู้กับมัน นาวาพูดอย่างดีใจ มูฟี่เข้ามาคลอคลีที่ขาของเขา ทันใดนั้น แสงระยิบระยับก็ปรากฏขึ้นตรงหน้า พวกเขาเห็นขนนกสีทองอร่าม ที่ส่องประกายเรืองรองตกอยู่บนพื้น นาวารู้สึกถึงพลังงานที่อบอุ่นที่แผ่ออกมาจากขนนกวิเศษนั้น นาวาค่อยๆหยิบขนนกวิเศษขึ้นมา เขานึกถึงการผจญภัยที่เขาใฝ่ฝัน แต่ตอนนี้สิ่งที่เขาต้องการมากที่สุดก็คือการกลับไปยังห้องนอนที่ปลอดภัย ฉันขอให้เรากลับบ้าน นาวาพูดอย่างแน่วแน่ ขนนกส่องประกายสว่างวับ แล้วแสงนั้นก็โอบล้อมร่างของนาวาและมูฟฟี่ไว้ นาวาค่อยๆลืมตาขึ้น แสงแดดยามเช้าสาดส่องเข้ามาในห้อง เขาอยู่บนเตียงนอนของตัวเอง มูฟฟี่นอนขดตัวอยู่ข้างๆอย่างสงบ หนังสือนิทานเล่มเก่าวางอยู่บนอกของเขาเหมือนเดิม แต่เมื่อเขาหยิบมันขึ้นมา ก็มีขนนกสีทองเล็กๆเส้นหนึ่ง ร่วงหล่นลงมาจากระหว่างหน้ากระดาษ นาวาลูบหัวมูฟฟี่เบาๆด้วยความรัก มูฟฟี่ ในที่สุดฉันก็เข้าใจแล้วนะ เขากระซิบ เขารู้แล้วว่าการผจญภัยที่แท้จริงนั้น ไม่ได้วัดกันที่ความแข็งแกร่งของร่างกาย แต่วัดกันที่ความกล้าหาญในหัวใจ และความเฉลียวฉลาดในการเอาชนะอุปสรรค และที่สำคัญที่สุดก็คือการมีเพื่อนแท้ที่พร้อมจะเผชิญหน้ากับทุกสิ่งไปด้วยกัน
You mean to fall too.